สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พาไปดูอ่าเอ่อคนอึดเวียกพี่น้องคนอึดเวียก อยู่กับทีมงานคนอึดเวียกนะครับ อืม ก็ มันไม่มีอย่างเห็นครับพี่น้องกันเลยนี่แหละอู้ กินสมองเลย ไม่มีเวียกเท่าไหร่ครับก็ จัดไปครับบ่มีคลิปถ่ายครับ อื้อกินสมองไหม ไม่มีคลิปถ่ายครับก็จัดไปครับหา แนวสิมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งครับ <laughs> เห็นนั่งอยู่ซื่อบ่มีเวียกครับบ่มีคลิปถ่ายก็เลยหาแนวให้ถ่าย เออมีแองดีสมองเลยเนาะนี่ คนจมนี่เบิ่งว่าอู้ อู้ เราจะโค่นต้นบกบกนะครับ อู้ กดลงไปซ้ำใดก็ลงไปซ้ำนั้นเว้ย ที่จริงนี่ดันนั่นก็ล้มเลยเด้นี่ ล้ม
วันล้างมันห่วงไปเลย
เออ เมื่อวานเมื่อวานข่อยหนีจากมามือเจ้ากับบ้านกลับเลยบ่
ครับเลย
<laughs> โอ้ยตั้งลำไก่โพด เอาต้นวกลงครับมันกีด <laughs> โอ้ยสบายสบายไม่ต้องย่าน ที่จริงไม่ต้องขุดก็ดันล้มเลยครับแต่ว่าก็ไม่อยากเปลืองแห้งรถไหลครับขุดจังหน่อย เพราะมันลงง่ายๆอือ เอาไมโครจิ้มดูนี่มิดเลยครับ เฮ้ย
มันเอา
เขางอไปตัดมันว่า
ปลาเรามาแล้วครับ
แล้วตัด งมเนี่ยแต่กูว่ากินไปหันละ
ใส่เบ็ด โอ้ อาหารสิงโต
ดินมันเพื่อนดินออกน้ำได้เดียวนี่
เบิ่ง ดึกลงไปเท่าไรก็ลงไปเท่านั้นแม่
หายเลยเร็ว
อู้ พูดอ่ะ
แต่มันว่างยาบักเหลี่ยไปบ่นี่
<laughs> ปีหน้ามวน
ว่างยาบักเหลี่ยไปห้อง
<laughs> ปีหน้ามวนกรุ๊บล่ะผู้ใดมาเกี่ยวนี่
เออ
ไก่อูเขาบอกแล้ว
เออ ตานี่ได้อันนี้เลย
เออกะว่าเขาเกี่ยวมึงนี่ย่ำไหนหอยมาเลย <laughs>
หน่อยมันกลับมาอีกก็ได้ ว่าไป ว่ามันนุ่มเลยเนี่ย
โอ้ยจำนี้ก็ล่มแล้วอาจารย์ คุณหลายๆล่มสิพัดล่มก่อนเด้ เออ โว้ ปาดไม่ได้กินง่ายมาเลยตัวนี้ เฮ้ย แม่งสายไฟติ่งเลยวะ โอ้ขนาดขุดขนาดขุดย่อออกยากเนาะ
เฮ้ยยังไงไปเลย
<laughs> เบิ่งเบิ่งอันนี้มันแม่นแนวเลยนี่อันนี้บางยาล้วนๆนะครับนี่ <laughs> เรียบร้อยเออเอาเอามาไกลๆทางยังหน่อยกะว่ามันจมเขาได้ลากทั้งถนนนะ กะว่าเขาอยู่ทั้งถนนนะลาก เบิ่งเบิ่งครับอันนี้จริงโอ้ยความจังไรของคนครับ จังไรไฟไหมอีหลีเออเฮ็ดไว้รอๆทางหาเธอมันจมเขาได้ลากทั้งทางนะ โอ้ เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ เรียบร้อย พุ่นน่ะ ว้า <laughs> ม้วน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 พี่นาม้วนม้วนเฮาพี่น้อง เออ เออดึงไป เออ อีพอ
ต้มแต่รถไถมันยกล้อปลูกมันเนี่ย
อ๋อเขาจะปลูกมันบ่โอ้ขนาดหน้านี่ถ้าสมมุติว่าเขาปลูกมันนี่ถึงว่าเขาบ่ได้ขุดออกสิมันก็โลมในยามเขาเกี่ยว อันนี้ขุดไว้จังซี่พร้อมโอ้ยบ่ต้องห่วง คนจังไรครับนี่คนจังไร ความจังไรของคน <laughs> โอ้มันจมไปไว้บ่นี่ โอ้ยางหนักด้วยนี่
ลีง่า
มันก็ต้องลิงาก่อนละ อุตวันหนักกูยังแปดแสนเลยได้นี่ เฮ้ย เออ
เอาไว้กระถาม
เออหางาออกก่อน เออ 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 บ่ขึ้น โอ้ดินออกก่อน อืม นี่รถไถจมนี่นี่จังสิ บ่เหลือแล้วซ้ำนี่ โอ้
โอ้ย
แต่แต่คนยางลงไปนี่ก็มิดปึ๊บเลยแล้วนี่ อืออือ ไม่ขึ้นครับ เออมองไมโครยืนก็สินุ่มๆแล้ววะ ย้าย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  โอ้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  <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วครับ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วเออเอาดิล่ะ เอาวะว่างยาอย่าขอว่างยาเขาอย่าของกี่กี่บิงเอา ว่ามีขึ้นไปเทิงๆแล้วบัดนี้ ย่านคือกันเว้ย โอ้ยโซ่ไหม หูจักย่านจมอยู่บ่ตั้งแต่เขาก็ยังขุดไว้ใช้ไว้ให้เขาแหมโอ้ อืออือ อือ แม่งถ้าร้อยยี่นี่ไม่ได้กินนะครับนี่ ยกไม่ไหวนี่เอาขึ้นไม่ได้หรอก
นี่จมมาจมเอาล่อเอารถไอ้รถคันเขียวมาลง
<laughs> มาเดี๋ยวนี้ก็เมียบเดี๋ยวนี้แล้ว
ยังไม่โคตรนายกเลยนี่
<laughs> เออ แต่ว่ามันหน่อยนะไม่โคตรปลูกที่นี่ยกขึ้นเลย เอาอยู่เอา ว้าคุบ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 โอ้ เออ เบิ่ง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 แท็กไมโครเริ่มยุบแล้ว
ร้านเนี่ยน้ำเต็ม
เออเออเออ
ที่ไหนจะไปหาอยากกินก็ต่อยเขาเกี่ยวต่อยไม่ได้เกี่ยว
<laughs> เอาไปไว้บ่ อื้อ ไม่โคยยังน่วมแล้วเนี่ย เรื่องดังเรื่องดังอ่ะ เผลอไม่ได้ครับ เห็นแห้งๆสิเนาะคันสู้จมลงไปนี่เป็นดินสมองหมดเลยเนาะไหลเละๆเลยล่ะนี่
ขนาดโนดเลย
เออ แต่ตอนเกี่ยวข้าวไม่เป็นไรครับมีน้ำอยู่นิดหน่อย ตอนเกี่ยวนี่มีน้ำอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว อุ้มเลยอุ้มเลยโอ้ว่าจะสิอุ้มเลยไหม เอาอุ้ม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  อุ้มมาเลย อุ้มเลยครับ อุ้ยอุ้ย
ประกาศนะยันหนาหมดนะกันอุ้มไปได้เดี๋ยวมันนักแข่งนะ
เอาที่ละเอาที่ละ คอยลากไป หนักแม่นธรรมดาเด้อนี่ โอ้ลมทับหัวของเนาะ เอาเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ